สบายดีพี่น้องมื้อนี้ดี j pong xyl กันมามุกมันกินอยู่ห้วยเนาะได้มันมาจากบ้านพะนายเนาะพี่น้องเนาะไปสวนบ้านพะนายเนาะไปหับจ้างคนมันน้ำทุกน้ำหยานี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยขอมันเพิ่นมากินเนาะนี่พี่น้องเอ้ยไปมากก็มามุกกินอยู่ห้วยพี่แหล้วพี่น้องมากินคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเออนี่นี่เลยพี่น้องนี่เขามุกใส่ไฟอยู่แคบห้วยเลยพี่น้องนี่นี่กินที่กล้องไฟหล่นไฟลุกทึนๆนี่โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้พระเจ้าฮ้อนไรฮ้อนไรเออฮ้อนอยู่แคมห้วยพี่น้องเหมาะสมบรรยากาศสดสดมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะรอบๆแคมห้วยเป็นจังได้บรรยากาศเงียบได้ยินแต่เสียงนกอยู่แคมห้วยมาคนเดียวพี่น้องมื้อนี้มามุกมันกินแสบๆผู้เดียวแบบเงียบๆแบบคลาสสิกคลาสสิกหล่นนะ <laughs> อ่ะรอให้มันเฮาสุกจังว่ากันเนาะเอาเลยเนาะบัดนี้หลังจากเวลาได้ผ่านไปจักระยะหนึ่งเนี่ยเฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะว่าสุกหรือยังนี่คือมันเวียดเนาะพี่น้องเนาะมันเวียดที่เขาปลูกเฮาเอามาหมกกินเนาะมากินอยู่แถวห้วยย่างพี่แหละพี่น้องบอนพี่บ่ทองคนบ่เที่ยวพี่แหละเงียบๆนี่เลยพี่น้องนี่มาเคลียร์เลยนี่มาเคลียร์เอาหัวใหญ่เลยเนาะเอาหัวใหญ่มาซิมเลยโอ้มันหอนมันหอนเอาเอาลงใส่น้ำหน่อยนึงแล้วค่อยกินซิมเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะกินแบบคลาสสิกเลยนะบ่มีไฟมารบกวนปาดปาดออกในกระไดเนาะอยากแห้งอยู่นี่โอ้สะดวกสบายในการล้างมืออืมอืมแซ่บหลายแซ่บหลายอืมขอไว้ขอไว้มันกินกับครับพี่มันหอมได้นึงอืมอืมอืมวิวสวยวิวสวยอืมนั่งร้ายอยู่พี่น้องสีหัวผมอืมอืม ใหญ่อยู่สำนีจ้ะ มุกให้เปื่อยกว่านี้ก็แห้งดี อืม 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 ออกมาอีก อืม หน่อยหน่อยหนึ่ง ลงน้ำ อืม มันผุแน่หน่อยหนึ่ง แซ่บๆ อืม อืม กินแล้วก็อาบน้ำสบาย บรรยากาศเขาที่ ผ่อนคลาย ส่งท้ายวาเลนไทน์ วาเลนไทน์บ่มีผู้ใดมาหักเฮาก็หักตัวเอง นี่แหละคือของขวัญมอบให้ตัวเองเขาว่า มุกต่อกันได้ อืม ขาย